สวัสดีครับทินธุ์ศิริเมล็ดพันธุ์เกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับสำหรับผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นกินนีนะครับกินนีมอมบาซ่านะครับกินนีมูนริเวอร์ กินนีสีม่วง แล้วก็มีหญ้าอะตราตัมพลิแคทูลั่มนะครับส่วนรูซี่นี้ยังไม่เข้ามาสำหรับผลผลิตปีนี้นะครับอาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่ตามที่ตั้งเป้าไว้ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกท่านฟังว่ามีสาเหตุหรืออุปสรรคยังไงนะครับสำหรับอุปสรรคของเกษตรกรที่ผลิตเมล็ดในปีนี้นะครับค่อนข้างมี เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งก็เหมือนกันเกือบทุกปี ตั้งแต่เริ่มปลูกที่ สภาพของดินฟ้าอากาศนะครับฝนฟ้ามาไม่เป็นใจแห้งแล้งนะครับแล้วก็ในช่วงที่ปลูก ก็การจัดการหรืออะไรก็ยัง ยังต้องอาศัยน้ำฝนแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ค่าลงทุนอะไรก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยค่าไถค่าแรงนะครับ แล้วในช่วงที่ออกดอก ก็จะมี ฝนพายุเข้ามานะครับก็จะทำให้เมล็ด ที่เตรียมเก็บเกี่ยวเสียหายไปด้วยนะครับซึ่งก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ผลผลิตในแต่ละปีอาจจะได้ตามเป้าหรือไม่ได้ตามเป้าแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ตามเป้าเท่าไหร่ แต่ก็ พอมีกระจายนะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ของเราเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เก็บไว้นะครับอยู่ทางด้านหลัง สำหรับปีนี้อาจจะได้ผลผลิตไม่ไม่ได้ตามที่ควรนะครับแต่ก็น่าจะเพียงพอในการแบ่งกระจาย ให้สำหรับทุกท่านที่ยังต้องการเมล็ด ไปใช้ในการปลูกเพื่อเลี้ยงสัตว์นะครับ ปีนี้มีการแข่งขันในการรับซื้อเมล็ดค่อนข้าง สูงอยู่นะครับ แต่จะเรียกว่า แข่งขันซะทีเดียวก็ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าอย่างของเรานี่ได้ทำการสัญญาแล้วก็ พูดคุยกับเกษตรกรในการผลิตตั้งแต่แรกที่จะปลูกนะครับซึ่งก็มีไม่กี่คนนะครับที่ที่ดำเนินการทำแบบนี้ตั้งแต่ต้น ในการที่จะให้คำมั่นสัญญากับเกษตรกรผู้ผลิต ที่จะรับซื้อเมล็ดนะครับเพื่อทำให้เกษตรกรที่ผลิตเมล็ดมีความมั่นใจว่าจะสามารถ ขายเมล็ดให้กับ ผู้ที่มารับซื้อได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทินธุ์ศิริเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งเป้าหมายของเรานั้นอยากได้ค่อนข้าง เยอะพอสมควรอยู่แต่ปีนี้ อาจจะได้น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ด้วยว่า ในช่วงปลูกคนที่เข้าไป ให้ความเชื่อมั่นกับเกษตรกรนั้นมีน้อยเกษตรกรก็เลยไม่กล้าที่จะปลูกเยอะ แต่พอในช่วงที่ เมล็ดกำลัง ออกดอก หรือเก็บเกี่ยวนะครับ ก็มีพ่อค้าหรือพ่อค้าคนกลางนะครับที่เข้ามารับซื้อในราคาที่ มากกว่าเราที่ทำประกันไว้ทำให้ เกษตรกร บางท่านนะครับก็ได้ ตัดสินใจขายออกไปนะครับก็เลยไม่ได้ทำตามสัญญาแต่ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ว่ากันเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของเกษตรกร ส่วนที่ เราได้มาก็ ยังถือว่าต้องขอบคุณเกษตรกรที่ซื่อสัตย์นะครับที่ยึดคำมั่นสัญญาแล้วก็ยังมี เมล็ดมาให้เรานะครับ ก็จะพอได้แบ่งกระจายไปให้กับท่านที่ยังสนใจ นะครับซึ่งการแข่งขันอย่างนี้ไม่เรียกไม่เรียกว่าการแข่งขันนะครับมาซื้อตัดหน้าถ้าจะเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านที่ ทำการค้าแบบนี้มา ให้เกษตรกร ปลูกตั้งแต่แรกนะครับเพื่อที่จะได้เกิดการแข่งขันที่ถูกต้องตั้งแต่การปลูกการผลิตและการรับซื้อในแต่ละกลุ่มที่ตัวเองได้สัญญาไว้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่แน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่เกิดการแข่งขันเรื่องราคารับซื้อเพราะตัวเองไม่ได้มาให้คำสัญญาแล้วมารับซื้อราคามันก็จะต้องสูงขึ้นเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้นำมาขายให้กับตัวเอง ดังนั้นเมื่อราคาสูงขึ้น ปลายทาง ที่จะส่งต่อสำหรับผู้ปลูกก็จะสูงขึ้นตามนะครับมันก็เลยเกิดราคาที่อาจจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ นะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ให้ให้ทำกันแบบนั้นนะครับ สำหรับปีนี้ก็ มีค่อนข้างน่าจะเพียงพอครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือรูซี่นะครับที่ ยังไม่ได้เข้ามาแต่เดี๋ยว ถ้าเมล็ดเข้ามาก็จะ มา พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเมล็ดตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะครับเราจะพักเมล็ดไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้รอความงอกก่อนเมื่อมีความงอกแล้ว เราจะเริ่มขายซึ่งก็ทุกปีก็จะประมาณปลายเดือนมกราหรือกุมภานะครับถึงจะได้เริ่มจำหน่ายซึ่งช่วงนั้นก็ ครบสามเดือนในการพักตัว ปีนี้ก็รอกันอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวเมล็ดเข้ามาเต็มจำนวนผมก็จะประกาศแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเราจะเริ่มจำหน่ายเมื่อไหร่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามเมล็ดเข้ามาเรียบร้อยครับขอบคุณครับ